สวัสดีครับพี่น้อง หน้าหนาวก็เริ่มย่างกายเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ เฮาก็สิเห็นว่าหลายๆคนนะครับก็กำลังเฮ็ดแปลงปลูกผักนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ลุงจักก็สิมีข้อแนะนำดีๆมีแปลงผักดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเอาไปใช้เป็นแนวทางในการปลูกผักช่วงหน้าหนาวสิมาฮอดนี่ครับพี่น้อง ส่วนสิเป็นจังไดแบบใดไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแปลงปลูกผักนะครับ อยู่ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วก็ได้ปลูกผักลงไปแล้วนะครับ นี่งามอีหลีครับพี่น้องสำหรับรูปแบบนะครับ รูปแบบเพิ่นก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ พี่น้องนี่ เฮาก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่เฮามีอยู่ ตามหัวตามสวนของหมู่เฮานี่แหละครับ พี่น้อง ก็เอามาตีขึ้นนะครับ ตีเป็นคอกขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เพิ่นก็ความสูงก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบเซนติเมตรนะครับ พี่น้องนี่ ความสูงของแปลงตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นก็เอาดินกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮานี่พี่น้องนี่ ผสมลงไปในในแปลงนะครับ มีเศษหญ้าเศษฟางพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ใส่ลงไปครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็ นี่ทำการปลูกผักได้เลยครับ ง่ายๆนี่รูปแบบง่ายๆ อันนี้ก็สะดวกนะครับ ความสะดวกสบายในการดูแลรักษานะครับ บ่ว่าการสิเป็น เอาหญ้าในเรื่องการหญ้ารกหมู่นี้นะครับเฮาก็สามารถดูแลได้ง่ายนะครับ ก็ตีเป็นแปลงเลย แปลงหมองนี้ก็ คาดเบิ้งด้วยสายตากับประมาณประมาณเมตร เมตรกว่าๆคูณความยาวความยาวก็ ประมาณหกเมตรครับพี่น้องนี่เพิ่นก็เฮ็ดแปลงไว้ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ปลูกผักไว้แล้วนะครับนี่ นี่เป็นการปลูกผัก พุ่นเป็นแถวเป็นแนว ถ้าเฮามีระบบน้ำนะครับเฮาก็ใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ครับพี่น้องนี่ อยู่นี่เพิ่นก็ติดสปริงเกอร์ไว้หดเลยนะครับนี่ เปิดน้ำปุ๊บมากอะหดได้เลยนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นแปลงปลูกผักสวยๆงามๆนะครับนำมาฝาก เพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายนะครับ พี่น้องนี่เฮ็ดไว้หลายมองนี่นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็เริ่มย่างกายมาแล้วนะครับ สิหมดฝนแล้วเฮาก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับ พี่น้องปลูกผักไว้อยู่ไว้กินนะครับ เหลือกินเฮาก็ขายได้ครับพี่น้องนี่มองนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้สามแปลงนะครับ พี่น้องสามแปลง นี่เพิ่นก็ปลูกคะน้าได้ครับ นี่เพิ่นปลูกผักคะน้าไว้ นี่ยังงามเลย เนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้สามแปลง รูปแบบก็เฮ็ดคือกันนะครับใส่ไม้ไผ่พี่น้องนี่ใส่ไม้ไผ่ตีขึ้นแบบนี้นะครับ ยึดกับหลักนี่ นี่หลักเพิ่นก็ใส่หลักไม้ไผ่นี่แหละครับนี่ นี่แล้วก็ใส่สกรูยึดไว้เลยครับ พี่น้องนี่ ยึดไว้นะครับ นี่ระยะห่างของหลัก ของหลักแต่ละหลักกับเม็ดหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ยึดไว้ นี่ง่ายๆครับ ตีเป็นคอกขึ้นเหมาะสำหรับสะดวกสบายในการดูแลนะครับ ในการดูแลรักษาครับพี่น้อง นี่ปลูกผักไว้อยู่ไว้กินนะครับ ช่วงฤดูฝนสิมาแบบนี้นะครับก็ลองเบิงเด้อครับ นี่ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับสำหรับผู้ใดที่บ่มีไม้ไผ่แต่ว่าอยากเฮ็ดแปลงงามๆนะครับ นี่มาเบิงทางนี้ครับพี่น้อง นี่ทางนี้ก็ลักษณะของแปลงนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคูนขึ้นครับพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นคูนขี้ดินขึ้น นี่แล้วก็ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปนะครับ แล้วก็ปลูกเลยนะครับ พี่น้องนี่งามยังคักนี่ตอนนี้ก็เพิ่นก็ปลูก ปลูกผักชีจีนนี่ผักชีจีนนะครับยาวอาลาดเลยพุ่นพี่น้องก็ประมาณสิบกว่าเมตรได้ครับแปลงนี้นะครับ นี่ปลูกผักชีจีน ส่วนแปลงทั้งพี่พี่น้องนี่แปลงทั้งนี้ เพิ่นก็ปลูกหอมนะครับ นี่ปลูกหอม ตอนนี้ก็กำลังแตกขึ้นครับพี่น้องนี่ นี่เพิ่นก็ใช้ระบบน้ำด้วยกันสปริงเกอร์ ระบบสปริงเกอร์หดเอาเลยครับ พี่น้องนี่สะดวกสบายนะครับ นี่ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ใช้บัวบ้านเฮานี่ล่ะครับหดเอา นี่เพิ่นก็คุมฟาง คุมด้วยฟางน้ำเด้ครับ นี่เพื่อรักษาความชื้นนี่ นี่การเฮ็ดแปลงก็คือ ยกแปลงขึ้นให้นุ่นๆครับพี่น้องนี่ นี่ความสูงของแปลงอะประมาณสิบเซนนะครับ นี่ประมาณสิบเซนติเมตรนี่ เพิ่นก็ยกเป็นโน่นๆไว้นะครับ นี่งามอีหลี เอาก็ลองเฮ็ดเบิงเด้อครับมื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ